มันเยอะซื้อชุดเดียวแล้วของน้องที่สั่งไว้เมื่อกี้10 ไม้ใช่ไหมจ๊ะ โคตรเด้งเย็นตาโฟค่ะ
โอ้โหโคตรเด้งเย็นไอ้น้ำซุปเขาแซ่บมากเลยนะไอ้ตัวซอสตัวเนี้ยอันนี้นุ่นทำเป็นไอ้นี่ด้วยเนี่ยใช่ไหมเป็น
ทำเป็นแบบว่าแกลลอนขายเป็นสำเร็จรูปด้วยแล้วก็เป็นน้ำซอสที่เป็นแกลลอนน้ำซอสที่เป็นแบบเป็นถุงๆเป็นกิโลอะค่ะ
กึ่งสำเร็จรูป อ่า อ่า อันนี้ก็ทำให้ทีมงานทำเวลาใครทำก็รสชาติเหมือนกันทุกถ้วยเนาะ
ใช่จะได้มาตรฐานเลยเราจะมีปริมาณให้ใส่เลยว่าใส่ปริมาณเท่าไหนประมาณนี้แล้วก็จะได้มาตรฐานรสชาติที่คงที่ทุกถ้วย
อ่า อ่า อันนี้ station การทำงานเราก็จัดเป็นแบบ portion ไว้เลยนะให้ไม่ให้พนักงานแบบว่า มานั่งไอ้นี่เองเนาะมานั่งดูเองว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่นี่เขาก็ชั่งเป็นว่า หนึ่งถ้วยใส่อะไรหนึ่งถ้วยใส่อะไรอย่างนี้นะเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยมันจะได้คุมคอร์สได้ตัวนี้ เส้นหมี่เส้นอะไรก็จัดไว้แบบนี้หมดเลย
ใช่ก็ง่ายๆแล้วอย่างหนึ่งแบบมัน ควบคุมมาตรฐานเขาเรียกว่านะลูกค้าได้กินเหมือนกันแบบไม่หยิบมากหยิบน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนมือหนักมือเบา
อ่า
และอย่างหนึ่งควบคุมกำไรได้ด้วย
โคตรเด้งเขาอ๋ออันนี้น้องเขาก็ใส่ถ้วยเป็น ถ้วยกระเบื้องเนาะ
ใช่ด้วยกระเบื้องค่ะ
อ๋อแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าแบบนี้เลยก็เป็นอันนี้เป็นอะไรอะหมูเด้ง ใส่ที่ขอบจานแล้วเราก็ใส่ตัววัตถุดิบลงไป
ใช่
ก็เป็นปลาหมึกอันนี้เป็นไข่ที่ต้มยางมะตูมแล้วก็ ใช้หมูเด้งเคลือบข้างนอกอีกทีหนึ่ง
ใช
อ๋อ
่
โอ้อันนี้กว่าจะเตรียมก็ยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ยหลายขั้นตอนเลยเนาะหนึ่งชาม
หลายขั้นตอนในหนึ่งชามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ลูกค้าได้อย่างเงี้ยอย่างหมึกเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าลูกค้าจะได้น้ำหนักไม่เท่ากันเพราะเราชั่งน้ำหนักเหมือนกันค่ะทุกถุงทุกจานน้ำหนักเท่ากันหมด
อืม อีกมุมหนึ่งนะที่ ไม่ค่อยเคยเห็นกันเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบว่า
ได้
แซ่บๆหน่อยอืม
นี่นะคะ
เออ เสร็จแล้วหนึ่งชามเออโคตรน่ากิน ลูกค้าสั่งมาก็จะมากด ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นของวงในใช่เป็นของ
เดี๋ยวดูออเดอร์ตรงนี้อ่า
LINE MAN
อ่า
แต่ก่อนนี้ LINE MAN แบบพอเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งกดลงใน POS ใช่ไหมใน
อ่า
POS หลักของเรา POS ที่เราใช้ที่ร้านเนี่ยเป็น POS ของสิงคโปร์ แล้วเราอยากรู้แบบว่าของที่เราใช้เนี่ยไปจำนวนเท่าไหร่เราก็เลยมาลงออเดอร์คือมันยุ่งยากวุ่นวายเราก็เลยจัดเครื่องนี้มาหนึ่งเครื่องใช่
ใช้ตัวนี้ไปเลย ก็ดีดีเพราะว่าตัวนี้มันก็ควบคุมทุกอย่างได้แหละจริงๆแล้ว
ใช่แล้วเขาก็ดูสต็อกลงสต็อกอะไรในนี้ได้หมดเลย
เพราะว่าในตัวโปรแกรมก็มี recipe ให้ลงด้วย
ใช่
อ่า
ดูอ่อน
นี่ก็เป็นตัวกระดูกอ่อน นี่เป็นต้มยำเหรอ
ต้มยำค่ะ
อืม
ต้มยำโคตรเด้งรวมหมูเหมือนกันแต่ว่ากระดูกอ่อนลูกค้าดูสังเกตดูนี่พี่ดู นี่ชิ้นใหญ่นะ
เออ
หั่นเองกับมือ
นี่ชิ้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่30 กรัมได้ไหม
30 กรัมค่ะ ชิ้นหนึ่งประมาณ30ถึงถ้า ปลายๆ30บวกอ่ะ
อ่า 30ถึง 40 กรัมประมาณนี้อืม
คือมันจะไม่ต่ำกว่า 30 ใช่ คืออยากให้แบบลูกค้าได้กินแบบของดีๆอร่อยๆไงก็เลยแบบใส่ชิ้นหนาๆเพื่อแบบ ชิ้นมันใหญ่อร่อยแล้วก็ลูกค้าก็จ่ายในราคาที่สบายกระเป๋า
อืม อันนี้นุ่นมีกี่สาขาเนี่ย
ตอนนี้ก็มีสาขาบางแสนค่ะแล้วก็เซ็นทรัลศรีราชา
เออ
เซ็นทรัลศรีราชาอยู่ที่ชั้น G หน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แล้วก็ถ้าสมมติว่าที่ร้านมีระบบที่ลงตัวรากฐานของระบบเราแน่นเป๊ะก็พบกันได้ที่ ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศไทยเลย
อืม
เป้าหมายของตัวเอง